อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวอ่ะของคลิปวิดีโอใน TikTok กันนะครับ อาจจะมีวิธีการเป็นยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยอ่ะแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้ว อ่ะพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลย เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุล เบอร์โทร และรหัสผ่าน แล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้ด้วย แล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลย หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลเนี่ยไปยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้ไปฉี่ Google ด้านล่างตรงนี้ได้ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมา สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่าง สำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไป อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้ว พอเข้ามาแล้วเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการ จะมีตั้งแต่ Facebook ไอ จี TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆ ในส่วนนี้เราจะไม่ใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok ก็คลิกเข้าไป แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ เอาวันนี้นะครับเราต้องการจะเพิ่มยอดวิวก็เลื่อนมาด้านล่าง แล้วก็เลือกมาที่เพิ่มยอดวิวตรงนี้ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการต่อ อ่ะในบริการจะมีอยู่หลายบริการก็จะมีความเร็วแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันอ่ะตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลย อ่ะพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok แล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิว ผมจะเลือกเป็นคลิปแรกนี้มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วิว ก็เลือกเข้าไปแล้วก็คัดลอกลิงก์ของคลิปนะครับด้านข้างตรงนี้ อ่ะแล้วกลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยครับแล้วก็นำลิงก์คลิปวิดีโอมาวาง ในส่วนปริมาณอยากเพิ่มยอดวิวเท่าไหร่ก็ใส่ได้เลย ผมจะใส่ไปที่ หนึ่งพัน วิว พอเราใส่กันไปเรียบร้อยค่าบริการเขาก็จะคำนวณมาแล้วด้านล่างแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลย พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ต่อมาก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไป ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมา แล้วก็จะเป็นลิงก์ของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามานะครับ ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่า เพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องยอดวิวก็จะไม่เพิ่มขึ้น ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไป แล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์ตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการ อันในระหว่างที่เราเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้ว และก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอ หรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่และยังไม่เคยเติมเงินกันเลย ก็ให้กดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ อันในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกหลายช่องทาง ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ช่องทางที่สองจะเป็นช่องทางสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคาร อ่ะแล้วเติมขั้นต่ำที่หนึ่งบาทกันด้วยนะครับ ต่อมาช่องทางที่สามจะเป็นช่องทางชิวเพย์ก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งาน ช่องทางที่สี่จะเป็นช่องทางคริปโต อ่ะและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง Binance สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีกันก่อนที่จะเติมเงินอาก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญตรงนี้กันเลย เขาจะมีของขวัญให้เรารับฟรีก็จะเป็นของ TikTok อาจจะมีเป็นยอดวิวยอดไลค์และยอดติดตาม ก็แค่นำลิงก์ตามหัวข้อที่ตัวเองใช้มาใส่นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนแล้วก็รับของขวัญได้เลยอ่ะก็รับได้ทุกๆหกชั่วโมงนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานฟรีกันได้ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมกลับไปที่ TikTok กันเลย ตอนนี้ให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เพื่อดูยอดวิวกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับยอดวิวของคลิปวิดีโอที่ผมเลือกเนี่ยก็มีอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด วิว เดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยครับเพื่อดูว่ายอดวิวของเราเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยัง อ่าเตรียมยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด วิวกันแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานเลยนะครับอ่าก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันเลยนะครับ ก็แป๊บเดียวเองนะครับ ตอนนี้ยอดก็อ่าขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ พอยอดวิวขึ้นกันเรียบร้อยแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันอ่ะก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลย โดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วก็ติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมินตรงนี้กันเลย เขาก็จะมีเลือกติดต่อมินสองช่องทาง จะมีเป็นตัวช่วยเหลือและก็ช่องทางไลน์ อ่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับอ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์ ผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลย แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ